มันเป็นจังได๋เดี๋ยวโอ้ตาย
เรียก
อิหยังเขาให้เครื่องเสียงมาให้ติ
บ่เอาแหล่แหล่แหล่
เอ้านึกว่ามันเอาเครื่องเสียงมาให้ปีเหียหยังมายาวแต่
แหล่เมืองนอก
เออ
ตึกเป็นบ่
อิหยังก่อนอันมุกตะกี้ไหมเฮ้เฮ้ เฮ้
บ่ลองตึกบ่ออกตึกเป็นเอา
โอ้ย ตึกนั้นบ่เป็นเด้อแหฝรั่งมานี่แหม
แหล่
แหล่
แหล่ลัง
เออแหล่ลัง สวัสดีครับลักตา ว่าแม่นเอาเครื่องเสียงมาให้
ลืมเอาตู้เบียดตู้นี้
ฮะ ตู้เบียดบ่ ยกเอาตัว <laughs> ยกขึ้นรถไปเลย ใส่มันหว่านจังได๋ หว่านมึงดู หว่านแหโคกอะ นี่บ่ อันซุ่มอยู่ในคลิป อันลงน้ำมันแตกจาดน่ะ มีคือยาวแต่ว่าจักศอกบุด
บ่ได้นับเบิ่ง
ว่าบ่ศอก มึงมีจักศอก
ลอยลอยลอย
สองศอก
แหล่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 ตึกไว้บ่
เอาลองมึงดู <laughs> หว่านไปใส่ พ่อใหญ่เบือ พ่อใหญ่เบือ หว่านแหโคก <laughs> เอา โซ่ลีลาการหว่านแห บุญหว่านไปทางพ่อใหญ่เบือ
แหล่แหล่แหล่
เออ
อย่าไป
เอา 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 เดี๋ยว มึงสิหว่านไปทางไหนเดี๋ยวนี้ เอา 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 หว่านความรถเลย เอามาให้ไผก่อนเดี๋ยวนี้
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
เร็วๆๆๆ เขาสิหว่านแห เอา เอา ไป หว่านแหโคก มี <laughs> ม่วนติ แหโคก แหโคก คือบ่ไปหว่านอยู่บึงวะ ปลาหลายบ่ ฮะ ฝนตกไหม หว่านแหโคกไหม หว่านแหโคกไหม เอาแน่นอนแท้วะ ยังได้เต็มรถอยู่นั่น เครื่องตัดหญ้า ปลั๊กไฟกันได้ไปเสียบนั่น มันยังอีกอยู่ทางหันบาดเนี่ยยาวอีกล่ะ พุ่นไปเสียบทางพุ่น
เสียบไปนี่
มึงจะไปเฮ็ดหยัง
ว่าเนี่ย ว่าเนี่ยเข้าอยู่
ยาวบ่นี่ ใส่ว่าปลั๊กวะ เสียบจังได๋ได้มาเบิ่ง <laughs> มันบ่ถึงได้โบด
ลากไป ลากไป
โอ้ นี่บ่แนวสิเฮ็ด โอ้ ตาย ตาย <laughs> ลำโพงกับคนแหม โอ้ เอา ยาว
ไก่ ไก่ ไก่
อิหยังไก่
ขันดอกลำโพง
โอ้ย โธ่ ดอกอิหยังอันนี้ ดอกเบส ดอกแหลม 12 ปาก 15 เป็นตัวนี่ ฮะ สิแกะออกให้หยังก่อนวะ สิแกะออกให้หยัง
ให้เหรียญ
โอ้ย
ให้แหลงไป
มันเป็นหยังก่อน มันขาดบ่ หรือมันเป็นหยังก่อน จะได้แกะเดี๋ยวนี้
ขอบคุณและสวัสดีครับ
มันเป็นเพียง
อัน
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวแหลมใช่ไหม
ยังแหลม
แหลม
โอ้
ครับที่รักและเคารพสุขุสุขครับ
เอาไปแหลมใช่ไหม
บ่แหลม
แหลม
อยู่บ้านเสี่ยวสายจวดครับ
เออ โอ้ยเนาะ
บ่เป็นหยังดอกหลวม
เออเอา
มือคีย์บอร์ด
รวมกันรวมซั่น
อันไผนั่นยืน
อาจารย์แม็กกี้
ไผอ่ะ พ่อใหญ่เบื่อตัวนั้น
บ่อันนี้ให้คุณ
โอ้ไอ้คนอยู่มาเครื่องเดียว
ผู้ใด
มาเครื่องเดียว
ไผ
ออกไงจะใครล่ะ
งอก
เออ
กับหลวมครับ
ขอขัดเวลาครับช่วงนี้ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็น
แกะออกแล้ว แล้วอยากเห็นแล้วโว้ย เปล่าแน่ตัวเว้ย
นะครับ วันนี้
นั่นมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
นะครับ ฟรีสไตล์โดยตรงเลยนะครับ วันนี้ก็
มาแล้วนนท์ถือกล่องมาแล้ว ถือกล่องมาแล้ว
บ่แม็กกี้บ่
แม็กกี้ แม็กกี้
สตรีมไลฟ์สดนะครับ พรุ่งนี้นะครับ
มาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ยูทูบเบอร์ใหญ่มาแล้ว ยูทูบเบอร์ใหญ่มาแล้ว
มึงเขาจะแก้วได้แล้ว
กูว่าแล้ว อย่าทวงมันยังวะ
พี่บ่าวพอกัน
ที่เขามาชมนะครับ
ไปได้งอก
เออ ออก ออก เว้ย งอกจะไหน มันไม่แนวใส่หัว
ถือว่าวันนี้นะครับ มาทักทายพี่น้องทางช่องทาง
เว้าดี เว้าดีกัน
เออ
จอปอเด้
เออ ไม่อยากตอบบ่
ตะปู เช็ค วัน ทู ภาพเป็นยังไง
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC
พี่น้อง
หวย
พี่น้องวิตามินซี
เออ ซี โดเรมี ฟาโซลาทีโด
เป็นเกมสนุกนะครับ
อัน
เช็ค วัน ทู ที
งานอะไรวะ
อันนี้เป็นการ
กินเรียบร้อยแล้ว
เออ พาไปแน่ 2,500 น่ะ
เอาวะ โอ้ย
ไปประจำเลยนี่ 2,500 ไปประจำเลยนี่
เมาหรอก เพราะว่า
จักแล้วท่าพระผลผลหมเลย
ลองไปแล้ว
เออ ไปล้างห้องน้ำ
วันนี้ผู้เฒ่าลอกมา
เอาแกะเถิด อยากเห็นเลยเว้ย ปากจรวด เครื่องเสียงแขกหลอดพี่น้องมาเบิ่งดู เพิ่นว่าสิมาเปลี่ยนเป็นแหลมใหม่ว่าซั่น เอา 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 เหยียบไปให้ เอา เอา ดึง ไม่หยังสอง <laughs> คือม่วนแต่อยู่เทิงนั้น
มาไปนอน
แน่ เหยียบไปให้ละ แกะ แกะ
เอาอุปกรณ์แย่อยู่
ว่า
อยู่นี่ละ
เครื่องเสียงคอจอ เขาเอามาหยัง เอามาหยัง แม่ง มีแนวงัดไหม ป๊าดโถ เอาผ้าเลย โอ้ สุดยอดเลย เครื่องเสียงคอจอ มันขาดติเฒ่า แกะมาดู ใส่เบิ่งดู
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ สายหลุดเลย
ระบบแก้ไข
ครับผม
จากจรวด
ว่าหันนี่นะ
เป็นเบิดสองตู้เลยติ มันสิเปลี่ยนอันเดียวนี่บ่ ยกมาหยังสั่นสองใบนั่นใบหนึ่ง
เครื่องเสียงขนาด
ว่ามันตู้มอนิเตอร์เว้ย ป๊าดโธ่ ใสติ่งลิงในตัวทางในนี่ โอ้ หลุด หลุด
เขาลองบ่
ฮะ
เขาไปเบิ่งวะ
เข้าไปเบิ่ง หมุนเข้าไป มีฮังต่อบ่อยู่ในหั่น
เสียงไม่มี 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 เสียมอยู่ไหน เสียม
มีแต่ผ้าอยู่นี่ มีแต่ผ้า เอาบ่นี่ <laughs> มีแต่ผ้า
พี่น้องเบิดบ้านแพง มีแต่เครื่องเสียงเราเด้ครับ
นี่บ่บูดอันใหม่นี่บ่ ฮะ อันใหม่บ่นี่ มันใส่กันได้บ่ล่ะเฒ่า มันคือคนละรุ่นวะ
ไปมาใส่
เสียงมาแล้วว่าซั่นเนาะ เออ เอาลองมาดู โอ้ย มันคนละเรื่องเลย สิใส่จังได๋ของมันวะ
มาแล้ว มาแล้ว
เจาะสองหูติ เจาะสองหู เอาหอยไว้ก็ได้ อันละเอาลวดเอาหอยไว้ <laughs> เฮ็ดเอาลวด เออ เฮ็ดเอาลวดของมึงดอก เออ ฮะ มันอยู่ในตานี่ ก็สิใส่ตา มันอยู่ในตานี่ติ
วันที่ 6 กันยายน 2567
นี่ตัวละ 600 นี่หว่า
ฮะ ตัวละ 600 โอ้ย ตู้กูนะ กูขายไปเสียดายเด้อ เขาจะนำมาไว้นี่ก็ใครเนาะ ลืมคิดว่า
ธรรมดาเด้ครับ
อีหยัง อีหยังบ่ธรรมดา อีหยังอีกบ่นี่
เราพกฮอดไก่น้อย
อีหยังไก่น้อย
เอา เป็นจังได๋
ของขลัง
ฮะ
ของขลัง
นะครับ
อีหยังของขลัง
คนละไลค์คนละแชร์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่ดูบด อีหยังมาเล่นอีหยังวะ
พี่น้อง ก่อนวันไลฟ์หนึ่งวันครับ
อีหยังของขลัง
เชิญชวนพี่น้อง
อีหยังของขลังไก่น้อยอีหยัง
หอยอยู่ไฟเลยดิ
โอ้ยเนาะ
ของขลังแม่
เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
ไก่น้อยแม่ โอ้ย
มุกอีหยังวะ มุกไปบ่ได้เลยมุกนี่
สองเสี่ยวพร้อมด้วยอาจารย์นิกกี้ คีย์บอร์ดสายนิ่ง
ทีมงานก็กำลังแต่งหน้าแต่งตากันอยู่พี่น้องตอนนี้นะครับ เพิ่นสิพากันถ่ายโปสเตอร์นะครับ แต่ว่าแขกหลอดเพิ่นเอาตู้เครื่องเสียงเข้ามาสิมาเปลี่ยนดอกแหลมว่าซั่น ก็เลยมานั่งเบิ่งนำเพิ่นนี่พี่น้องนะครับ บ่ได้พ้อกันโดน บ่ได้เห็นหน้าเห็นตา
119 บาทพี่น้อง
ถ้าพุ่นก็กำลังไล่ขายบัตรกันอยู่พุ่น สองเสี่ยวพุ่น
อาจารย์นิกกี้คิดว่า
ฮะ มีแต่อึ่งเอาบ่นี่ นี่อึ่งไข่นี่
สามคนสองใบนี่นะ อันนี้เขาออกแบบใหม่ไปสัก
ไก่น้อยแม่
ไปแล้ว ย่างไปใส่เอกมาพี่ เออ
สบายดีพี่น้อง
ยูทูบเบอร์ข่อยอย่าไปหายแห้งแล่นเข้าป่าได้นั่น ไล่คุบเอาได้หั่น
อยู่ชั่วโมงหนึ่งครับ ที่แรกว่าสิ
บ่ธรรมดาครับ เราอัน
พอดี
บ่ธรรมดาอีกแล้ว
เราไก่น้อยครับ
เอาอีกแล้ว
ไก่น้อย
เออ พอดอก เออ อันนี้ดอก ไก่น้อย ไก่น้อย
โอ้ย
ในตอนนี้เพิ่งซ้อมดนตรีอยู่ทางคน ส่วนหนึ่งกำลังแต่งหน้าที่จะมีการถ่ายโปสเตอร์นะครับ แล้วมื้อนี้กันครับนะครับ ทีมผู้บริหาร
เอาใส่เบิ่งแล้วสิดังบ่นี่
ผมสองเสี่ยวสายจวดกับออมกี้ฟรีสไตล์ เป็นจังได๋ครับ ได้ไปเนาะ ครับ เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เสียงดีบ่
เสียงดีครับ
แม่นๆ พ่อวือ พ่อวือย่างมาก ตัดเลย
พ่อใหญ่วือย่างตัดเหยียบกระดาน
ยึดไว้สองอันนี่ ตัวนั้นก็ยึดไว้อันหนึ่ง
เราอยู่ซื่อๆ เฮาก็ไปเบียดเบียนเรา
ใส่ละแม่นน็อตเก่ามันบ่ล่ะ พุ้นๆ น็อตเก่ามันพุ้น
ยอด เอาถือว่า ยอดไปบ่เด้อ
น็อตเหลี่ยมน่ะ
ยอดตู้เพลงครับ มื้อนี้จริงๆ แล้วบ่เคยปักหมุดจักเทื่อเลย ผู้ใดผู้ปักนะครับ เพราะว่ามาคุยกันกับออแม็กกี้กับเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวด มื้อแลงยังมีกิจกรรมหลายกิจกรรม แต่ว่ารอบดึกนะครับ ทีมงานมาก็จะกินซอยจุ ทีมงานจะกินต้มไก่
จับให้เพิ่นแหน่ติล่ะ ตรงงูบ่ล่ะเฒ่า
พี่น้อง ครับ อยู่ใจบ่มากมาย
เออ นั่นอยู่ละตัวบัด อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
กลุ่มปิดเบิ่งสามคนนี่ล่ะ บ่เอาแค่
เอา เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดให้มันแล้ว
งอก งอก งอก
งอก งอก งอก โอ้ ตั้งแต่คนก็กำลังม่วนกัน ไลฟ์สดขายบัตรกลุ่มปิดว่าซั่น ครับ
ไปดีกว่า โอ้ ตัวใดน่ะ เอาเมื่อกี้ 500 โอ้ย
ใส่ดอกอันน้อยก็ดอกเก่าบัดนี้
5 บาทคูณพันได้ 500 เอาพี่น้อง เพลงแรก
อ่ะ โอเค คลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง แขกหลอดเพิ่นเข้ามาเฮ็ดอีหยังล่ะ จวดๆ จาดๆ อยู่นี่ล่ะ เอา จั่งว่ากัน คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ซื้อได้บ่จ้า